สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายหน่อยสายลุยพามากินตำบักหุ่งใส่สายบัว ยายหน่อยคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือผักบุ้ง ข้าวเหนียวมื้อนี้ข้อยบ่นึ่งดอกมื้อนี้ มื้อนี้ข้าวเหนียวบ่นึ่ง มาพี่น้อง คำแรกแหกมัน บ่ลีลา อืม ก็ แต่เพื่อเอาอืมเพิ่มเติมกุนเชียงก่อน มีหน่อยก็กินตามหน่อยอืมแซ่บแซ่บแซ่บ กินอาหารเตาก่อน อาหารเตาเด้อพี่น้องเด้อ เคยกินบ่ผู้ใดเคยกินอาหารเตา เนี่ยใส่กับ ไหลบัวอีหลีเด้อมื้อเนี่ยอืม อืม อืม บ่แม่นบ่แม่นสายบัวมื้อนี้ไหลบัว อืมอืม อืม อืม แซ่บ แซ่บแซ่บอืม อืม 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 แซ่บแซ่บ อืม ไหลบัวของแท้ อืม บ่ลีลำ บ่เว้าหลายอย่าห่าง อืม เล็กน้อยก็ฮ้อง อืม จ้ามื้อนี้ก็ยายหน่อยมาปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจ้าเพราะว่าแซ่บหลาย กำลังเมามันตำบักหุ่ง แซ่บแล้ว อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ ให้ยายหน่อยสายลุยหน่อยนะคะแซ่บแซ่บ แซ่บหลาย อย่าลืมคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย